สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูปลาแซลมอนกันนะคะ เราจะเอาไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่แสนจะอร่อยเลยจ้า จะเสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งนะคะ มันหัวใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะผ่าครึ่งเนาะ จะได้สุกเร็วหน่อยค่ะ ส่วนน้ำซอสของเราก็จะมีนมสดนะคะ แล้วก็วิปครีม ก้อนซุปค่ะ ในนี้เขาจะมีสองก้อนเล็กๆเนาะ เดี๋ยวยายจะใส่ไปก้อนหนึ่งดูก่อนค่ะ ถ้าไม่พอก็ใส่ก้อนที่สองนี้ลงไป สำคัญเลยสำหรับปลานะคะ ก็จะเป็นผักชีลาวค่ะ เราไม่มีผักชีสดก็ใช้ผักชีลาวแห้งนี้เลยจ้า เป็นอะไรที่คู่กับปลานะคะ ผักชีลาวเนาะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลยจ้าสำหรับแม่บ้านต่างแดนค่ะ ล้างปลาเสร็จแล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะคะ โรยด้วยเกลือพริกไทยค่ะ ยายจะโรยแค่ด้านเนื้อนะคะ ด้านหนัง ด้านหนังนี้จะไม่โรยค่ะ เรียงลงในหม้ออบเลยจ้า เอาเข้าอบค่ะ โปรแกรมปลานะคะ 180 องศาค่ะ 15 นาทีนะคะ ปอกมันฝรั่งจ้า เอาชิ้นประมาณนี้ค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำไปต้มสัก 15-20 นาทีจ้า เรามาทำซอสกันต่อเลยจ้า ใส่เนยในกระทะในหม้อนะคะ หม้อน้อยค่ะ ชิ้นหนึ่งประมาณนี้ค่ะ พอเนยละลายก็ใส่แป้งลงไปค่ะ กะกะเอาค่ะ ยายใส่สักประมาณ 2 ช้อนนะคะ เราจะคั่วแป้งให้แป้งออกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ถ้าเราใส่แป้งเยอะไป ซอสเราก็จะข้นนะคะ แต่ก็ตักออกได้ค่ะ ตอนนี้แป้งก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงแล้วนะคะ ต่อไปก็เทนมใส่ลงไปเลยจ้า ค่อยๆเททีละหน่อยค่ะ เขาก็จะเริ่มหนืดเพราะแป้งนะคะ เราก็จะเทลงไปเรื่อยๆจ้า ตอนนี้ยายจะใส่ก้อนซุปลงไปเลยค่ะ ใส่ไปก้อนหนึ่งก่อนเนาะ เติมวิปครีมลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนให้แป้งละลายดีค่ะ พอก้นซุปละลายดีแล้วก็ชิมรสเลยค่ะ เอาตามชอบเลยค่ะ ยังจืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยายจะใส่ก้อนซุปก้อนที่สองลงไปค่ะ ชิมรสอีกรอบนึงค่ะ แซ่บเวอร์แล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ พอได้รสตามที่ต้องการแล้วก็ใส่ผักชีลาวลงไปค่ะ จะให้ดีก็คือผักชีสดนะคะ แต่เราไม่มีเราใช้ผักชีแห้งได้ค่ะ หรือไม่ก็ผักชีแช่แข็งนะคะ เขาก็จะมีแช่แข็งเนาะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่าซอสผักชีลาวนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองจ้า เสร็จแล้วค่ะซอสของเรา ปลาของเรานะคะ หลังจาก 15 นาทีผ่านไปค่ะ ยังไม่เป็นที่พอใจยายเลยอบเพิ่มอีก 5 นาทีจ้า สีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จัดเสิร์ฟเลยจ้า เสิร์ฟคู่กับมันฝรั่งต้มนะคะ ราดด้วยซอสผักชีลาวค่ะ โรยหน้าด้วยพาสลีย์นิดนึงก็สวยแล้วจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ